คันเป็นเด็กก็เป็นเด็กดื้อจั่งซั้นนะพ่อแม่เว้าหยังก็บ่ค่อยฟังจั่งซั้นน่ะจ้าบ่รู้พลังงานผู้ใดเนาะจ้าเนาะพลังงานรวม แล้วก็ เดินทางไปเฮ็ดงานบ่จ้านี่ อัศวินถือไม้เท้าสิไปเฮ็ดงานไสน้อนี่ บางพลังงานเนาะจ้าเนาะบางคนก็เดินทางไปเฮ็ดงานบางคนก็เดินทางไปเรียนเนาะจ้าเนาะ สอบเสร็จแล้วจั่งซี้ห่าลางเทื่อก็หาโรงเรียนเข้าจั่งซั้นเนาะจ้าเนาะต้องบอกจั่งซั้น และเป็นเด็กที่ฉลาดนำหากเป็นผู้ใหญ่ก็เป็นผู้ใหญ่ที่ฉลาดมีสติปัญญาใฝ่เรียนรู้อยู่ตลอดจั่งซั้นน่ะจ้าต้องบอกจั่งซั้นเลย แล้วก็เป็นคนดีนำเฮ็ดดีได้ดีเฮ็ดชั่วได้ชั่วมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครอง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองนำเนาะจ้าเนาะต้องบอกจั่งซั้นเลย มีโชคฟลุกๆเข้ามาอยู่ตลอดคนคนนี้เนาะจ้าเนาะเป็นพลังงานรวมบ่ว่าสิเป็นชายเป็นหญิงเนาะจ้าเนาะแต่ว่าเด่นๆเน้นชายทั้งนั้นเลย คือสิมีงานฟลุกๆเข้ามา หากอยากได้งานก็เลยแล้วก็สิมีโชคนำบ่แม่นสิมีโชคสิ้นเดือนอยู่บ่น้อนี่เนาะต้องบอกจั่งซั้นเนาะจ้าเนาะ บ่แม่นมีโชคสิ้นเดือนกลางเดือนอาจสิปล่อยคลิปช้าแหน่เนาะจ้าเนาะบ่กลางเดือนก็สิ้นเดือนนั่นล่ะสิมีโชคเข้ามาฟลุกๆแล้วก็เป็นคน ที่ขยันทำมาหากินนำไพ่10ไม้เท้าขึ้นก็เลยคือเฮ็ดงานอยู่บริษัทใหญ่จั่งซั้นน่ะจ้า หอบงานมาเฮ็ดนำอยู่บ้านเลยล่ะเพราะว่า